ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile หลังจากหายไปหลายวัน ในที่สุดวันที่เรารอคอยเนี่ยก็มาถึงสักทีก็คือการมาของตัวละครอย่างโนเอลวาลคิรีแต่ทุกคนดูสิครับผมว่าตู้กาชาของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยเล่นเอาตัวละครระดับ limited เข้ามาถึง 3 ตัวพร้อมกันเลย แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครระดับ limited เหมือนกันแต่ว่าตัวละครโนเอลวาลคิรีเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นๆอยู่นะครับตรงที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการ์ด skill นะครับผมอยู่ 2 ใบด้วยกันส่วนใครกำลังหาร้านเติมเกม Solo Living แล้วก็ Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถ add Line @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ใบที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นใบที่เราต้องทำการสุ่มหานะ ส่วนใบนี้เนี่ยก็จะเป็นใบแจกฟรีจากกิจกรรม ก็ดูได้เลยนะครับผมว่าตัวละครโนเอลเนี่ยเป็นลูกรักทางเกมขนาดไหน แต่เดี๋ยวไว้เราค่อยมาแปลความสามารถแล้วกันนะครับผมว่าการ์ด skill ทั้ง 2 อันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอฝากกิลทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan แล้วยังไม่มีกิลอยู่ สามารถเข้ากิลผมได้เลยนะ เปิดรับแบบ auto แล้วก็มาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับเพราะเห็นหลายๆคนในกิลเนี่ยก็ได้ตัวละครอย่างโนเอลวาลคิรีกันไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนผมเนี่ยก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับเตรียมตั๋วไว้ที่ 143 ใบ เพราะถ้าผมได้ตัวละครโนเอลมาแล้วก็ได้การ์ด skill มาเนี่ยก็จบเลยนะครับเพราะว่าการ์ด skill แล้วก็ตัวละครเนี่ยผมมีเศษในการทำขึ้น 5 ดาวแล้วนะ แต่ว่าการ์ด skill เนี่ยอาจจะต้องได้ซ้ำมาอย่างน้อย 1 ใบนะครับถึงจะสามารถทำการอัพขึ้น 5 ดาวได้ ก็มาดูกันนะครับผมว่าในคลิปนี้ผมจะดวงดีไหมนะ ผมทำการตั้งเปิดโดยที่ skip animation นะครับไม่อยากเห็นหน้าลุงที่มันไม่ค่อยชอบลืมตา10 ใบแรกเราเกลือไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าปิดแอนิเมชันกับเปิดแอนิเมชันอันไหนมันจะเกลือกันนะ 20 ใบก็ไปแล้วนะ คือตอนนี้เนี่ยผมเหลือเพชรเอาไว้ที่ 24,000 เพชรอะครับในกรณีที่ผมสุ่มการันตีโนเอลแล้ว ผมยังไม่ได้การ์ดเนี่ยผมก็จะใช้เพชรในการซื้อนั่นเองนะ ตอนนี้เปิดมาได้ทองแรกแล้วนะครับ แต่ว่าหลุด rate ไปกันต่อเลยครับ ชิวๆครับผมเราเพชรเยอะตั๋วเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ทองแล้วก็ได้ตัวละครโนเอลมาสักทีก็แอบหวั่นๆเหมือนกัน ตอนนี้ตัวละครไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ผมอยากได้การ์ดมากกว่าเพราะตัวละครยังไงมันก็มีการันตี แต่ว่าการ์ดไม่มีการันตี ความมั่นใจค่อยๆหายไปกับตั๋วนะครับผมตรงนี้ทองมาแล้วและก็เป็นคาโฮโนะอะไรเนี่ย ไปต่อครับผม60 ใบ การ์ดโนเอลเป้า ไม่ใช่นะครับ ถ้าได้การ์ดโนเอลมานี่ผมจะสบายใจมากๆเลยนะ ยังไม่มานะ ไปต่อครับ 40 ใบ มันจะเกลือเกินไปหรือเปล่า อย่าบอกนะว่า 140 ใบของเราเนี่ย จะไม่ได้ตัวละครแล้วก็ไม่ได้ทางการ์ดเลยนะ คือถ้าไม่ได้การ์ดนี่มันเป็นอะไรที่ยุ่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าขอตัวละครก่อนแล้วกันเรียบร้อยนะครับผมโนเอลมาแล้วนะงั้นเราไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาอีกสักให้มันเหลือประมาณ 20,000 เพชรพอดีนะ ผมได้ทำการซื้อมาอีก 30 ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอการ์ดแล้วกัน มาเป้าการ์ดยังไม่มานะ คือผมอยากได้การ์ดเพราะผมต้องการทำการ์ดขึ้น 5 ดาวนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก และตรงนี้เหมือนว่าจะไม่น่าจะได้การ์ดนะครับ คงต้องเอาเพชร 20,000 เพชรเนี่ยไปซื้อแพ็กการ์ดแน่นอน โอเคนะครับ เราก็ต้องใช้เพชรถึง 20,000 เพชรในการไปซื้อแพ็กการ์ดนะ แต่ถ้าเทียบกับการได้มาเลยในราคา 20,000 เพชรเนี่ยผมก็มองว่าคุ้มนะ คุ้มกว่าการที่เราเนี่ยเอาเพชรไปซื้อตั๋วอีกนะครับเดี๋ยวเรามาทำการซื้อกันเลยดีกว่า ก็จะได้ทั้งการ์ดแล้วก็ได้แพ็คในการเอาไว้อัพตัวละครโนเอลด้วย ก็จัดไปเลยครับ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันดีกว่านะครับผมว่าการ์ดที่ได้จากการสุ่มกาชา แล้วก็การ์ดที่ได้จากกิจกรรมแจกฟรีทั้ง2ใบนี้ของโนเอลเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การ์ดแจกฟรีกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการ์ดแจกฟรีเนี่ยเราก็จะได้สกิลพิเศษ buff มาที่สกิล2เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นการปิดกั้นสถานะผิดปกตินะ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดประจำตัวนะครับผมแล้วก็ได้การ์ดฟรีมา ก็เหมือนกับเราได้การ์ดประจำตัวมาเลยนะแต่ว่าสกิลติดตัวของการ์ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสำหรับการ์ดฟรีที่เราได้จากกิจกรรมเนี่ยสกิลติดตัวของการ์ดมันจะบอกว่าจะเพิ่มโอกาสในการได้รับทองนะครับหรือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้รับทองเพิ่มขึ้นที่ 1%ด้วยกันสำหรับอันนี้ที่การ์ด0ดาวนะ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็น่าจะแจกจนเราสามารถทำการอัพขึ้น 5 ดาวได้อยู่แล้วนะ ก็ถ้าทำการอัพขึ้น 5 ดาวเนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนที่เราจะได้รับโกนะครับผมเพิ่มขึ้น 10%ด้วยกัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดที่เหมาะในการเอาไว้ PVE มากกว่าการ์ดประจำตัว ส่วนการ์ดประจำตัวเนี่ยสกิลติดตัวของการ์ดก็คือถ้าเรามี stack หอกนะครับผมแห่งมังกรทะเลแล้วเราทำการโจมตีศัตรูเนี่ยมันจะมีโอกาส 50%นะครับที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะยั่วยุเป็นระยะเวลา 2 turn ด้วยกัน อันนี้จะเป็นการ์ดที่0ดาวนะครับแต่ว่าถ้าเราทำการอัพการ์ดขึ้น 5 ดาวเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดยั่วยุแน่ๆนะครับผมเป็นระยะเวลา 2 turn สรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผมการ์ดที่ได้จากการสุ่มเนี่ยเป็นการ์ดที่เหมาะในการเอาไว้ลง PVP นะครับส่วนการ์ดที่ได้จากการแจกฟรีเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่เหมาะในการเอาไปลงเล่นคอนเทนต์ PVE การเคลียร์ด่านอะไรพวกนี้มากกว่านะ เพราะมันจะเพิ่มทองที่เราจะได้รับกลับมาด้วย แต่ก่อนที่เราจะเอาตัวละครโนเอลเนี่ยไปลุยกันนะ เดี๋ยวเรามาทบทวนสกิลของตัวละครโนเอลกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีบางสกิลที่ผมได้แปลผิดไปเหมือนกัน เริ่มกันที่สกิลแรกนะครับ ก็จะเป็นสกิลในการโจมตีพร้อมกับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 40%นะครับทุกๆ1 buff หอกแห่งมังกรทะเลที่เรามีอยู่นะ ส่วนอีก buff หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น buff ในการมอบนะครับผมเอฟเฟกหรือว่า buff ในการลดความเสียหาย 40%ให้กับพันธมิตรในทีมเรานะครับที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุด 1 ตัว ส่วนสกิลที่2เนี่ยก็จะเป็นสกิลในการใช้ buff ให้กับทั้งทีมนะครับ buff แรกก็จะเป็น buff ในการลดความเสียหาย buff ที่ 2 ก็จะเป็น buff ในการเพิ่มค่าต้านคี buff ที่3เนี่ยก็จะเป็น buff ในการเพิ่มค่า SP บวก2นะและก็จะมีความสามารถในการปิดกั้นสถานะผิดปกติต่างๆสกิล ulti เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 75%ต่อ1 buff หอกแห่งมังกรทะเลที่เรามีอยู่นะ ก็สามารถคูณได้ที่ 4 ครั้งนะครับก็รวมเป็น 300%ความแรงสูงสุดของสกิล ulti ส่วนอีกหนึ่ง buff เนี่ยก็จะเป็น buff ในการโจมตีพร้อมกับลบโล่ฝั่งตรงข้าม ประสานเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแล้วก็มอบ buff นะครับผมคงกระพันให้กับคู่หูที่เราประสานด้วย skill ติดตัวระดับ LR นะครับผมถ้าในทีมเราเนี่ยมีตัวละครแท้งเพียงแค่ตัวเดียวตัวละครโนเอลเวลาที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตีนะครับต้องเป็นตัวละครโนเอลโดนโจมตีเท่านั้นนะตัวละครตัวนี้ถึงจะได้รับ stack นะครับผมหอกแห่งมังกรทะเลมาทุกครั้งที่โดนโจมตีจะได้มา1 stack นั่นเองนะและถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมี4 stack แล้วก็ทำการโจมตีใส่ตัวละครที่มีความสามารถในการเป็นอมตะได้ไม่ว่าอัสตาอยู่ทีมแดงล้วนหรือว่าตัวละครเฟอร์กูเลียนลิสอะไรพวกนี้ก็ตามนะครับที่มีอมตะเนี่ยจะโดนตัวละครโนเอลโจมตีพร้อม buff 4 stack แล้วก็ทำการลบอมตะตายไปได้เลยแต่ว่าถ้าเราทำการโจมตีก่อนที่จะสามารถสะสม buff หอกแห่งมังกรทะเลครบ4 stack ได้เนี่ย buff มันก็จะหายไปแล้วก็ต้องเริ่มนับใหม่ส่วนการปลด2ดาวแล้วก็5ดาวเนี่ยเอาที่2ดาวก่อนนะ2ดาวถ้าเราจัดทีมโดยที่มีตัวละครแท้งโนเอลเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยตัวละครตัวนี้จะไม่ได้รับผลจากการยั่วยุส่วน5ดาวนะครับผมใน turn แรกตัวละครโนเอลจะได้รับ buff ในการเพิ่มค่าความคล่องตัว 30% แล้วก็ได้รับ buff ในการเพิ่มความไวเลเวล1นะก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมเริ่มมาก็จะได้เปิดก่อนเลยส่วนทีมที่เราจะจัดไปลุยในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นทีมชุดนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมมองแล้วเนี่ยตัวละครโนเอลกับยูโน่น่าจะเล่นด้วยกันได้ดีนะครับเพราะว่าตัวละครยูโน่เป็นตัวละครที่หิวค่า SP พอสมควรนะแล้วก็ skill 2ของโนเอลเนี่ยมีความสามารถในการบวกค่า SP บวก2อยู่แล้วด้วยวันตัวละครยูโน่กับโนเอลก็น่าจะเล่นด้วยกันได้ดีบวกกับถ้าเราใส่ตัวละครอย่างมิโมซ่าแล้วก็ชาร์ลอตมาด้วยเนี่ยผมคิดว่าตัวละครยูโน่น่าจะได้ ulti ทุก turn อย่างแน่นอนนะครับผมอย่างน้อยก็น่าจะ 3-4 turn ติดกันเลยนะเดี๋ยวเรามาลุยกับคนนี้แล้วกันนะครับมีอัสตา5ดาวด้วยเดี๋ยวลองเอาตัวละครโนเอลเนี่ยมาจิ้มใส่อัสตาดูว่ามันจะจิ้มเข้าหรือเปล่าเปิดมาตรงนี้โนเอลเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีโนเอลเหมือนกันนะก็ทำการ buff ไปก่อนครับ buff ถึกให้ทีมเรา แล้วชาร์ลอตก็ทำการ buff ถึกต่อนะคือใน turn แรกฝั่งตรงข้ามน่าจะตีเราไม่เข้าแน่ๆนะครับมี2 buff ลด damage ขนาดนี้ ต่อไปยูโน่เดี๋ยวผมให้ตัวละครยูโน่เนี่ยใบไปที่ชาร์ลอตแล้วกันนะเพราะตัวละครโนเอลนะครับมันต้องการการโดนตีนะครับให้โนเอลแล้วก็อัสตาฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการตีแล้วก็ปั่นใส่ทีมเรานะเพื่อที่โนเอลจะได้ stack อ้าวแต่เขาดันไม่ตีซะงั้น โอเคตรงนี้ก็ตีธรรมดาไปก่อนครับ อัสตาปั่นมาสักหน่อยแล้วกัน อัสตาไม่ยอมปั่นไปใช้ skill ประสานเฉยเลยตรงนี้เราไม่มีทางเลือกนะครับก็อย่าเพิ่งใช้ ulti แล้วกันนะแต่ว่าใช้ไปเลยก็ได้นะครับแต่ยังไม่ใช้แล้วกันตีธรรมดาไปก่อน ตรงนี้ก็ skill 2ไปครับ สังเกตดูนะครับเวลาที่โนเอลโดนโจมตีเนี่ยมันจะมีออร่าเป็นคลื่นน้ำที่ตัวละครนะครับคือถ้ามี stack เมื่อไหร่มันก็จะเป็นออร่าอย่างนี้นะแต่ถ้าไม่มี stack ก็จะไม่มีออร่านะครับตรงนี้ก็ถือว่าเกมทำมาได้ดีมากๆเลยนะ แต่ตัวละครจูเลียตก็น่าจะนั่งร้องไห้แหละครับเพราะว่าตัวละครจูเลียตเป็นตัวละครระดับ limited ตัวเดียวนะครับที่ไม่ได้มีออร่าเหมือนตัวละครตัวอื่นนะยูโน่มันยังมีปีกที่โคตรจะแสบตาตรงนี้อยู่นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเขา buff ถึกไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ buff ต่อครับ น่าจะเป็นศึกยืดเยื้อแน่ๆ ถ้าตัวละครโนเอลแสงเต็มเซิร์ฟเพราะว่าเปิดมาก็น่าจะ buff skill 2 กันทั้งหมด และเมื่อกี้ตัวละครยูโน่ผมร่วงไปแล้วนะครับ แต่ดูก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ผมมีกี่ stack มี 3 stack นะ เดี๋ยวลองจิ้มใส่โนเอลแล้วกัน โนเอลจิ้มใส่โนเอลไป 200,000นะครับ ผมร่วงไปเลยนะ นี่ยังมีเพียงแค่ 3 stack เท่านั้น แต่อย่างว่าแหละครับตัวละครโนเอลแสงเนี่ยมันชนะทางทุกธาตุของฝั่งตรงข้ามนะ เอาเป็นว่าตรงนี้ผมจะไม่ขอชุบยูโน่ขึ้นมาแล้วกันนะครับ เพราะยูโน่เนี่ยมันชอบโดนตีแซงโนเอลไป เราจะปล่อยโนเอลไว้แบบนี้นะครับ ให้โนเอลเนี่ยโดนกระทำไปเรื่อยๆนะเพื่อเก็บ stack ตรงนี้เรามีกี่ stack วะมี 3 อยู่นะครับ ยังไม่โจมตีนะ buff ก่อน buff ก่อน เอาให้เต็ม4 stack นะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ เห็นได้ว่าต่อให้ตัวละครอัสตาเนี่ยทำการประสานมาโนเอลก็จะไม่ติด stun นะครับ เพราะว่าจะมีความสามารถในการกันนะครับผมเอฟเฟกต์ผิดปกติต่างๆ นั่นเองนะ เดี๋ยวตรงนี้ตีธรรมดาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ buff ให้โนเอลแล้วกัน เดี๋ยวเราจะ ulti ใส่อัสตาดูว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ buff ครบนะครับผม 4 อันเรียบร้อยนะ มี buff อะไรบ้างนอกจาก buff อันนี้มี buff โจมตีทะลุป้องกันด้วย ส่วนอัสตานี่เป็นยังไงอัสตานี่มี buff เพิ่ม damage นะครับ ไม่มี buff ป้องกันเลย ผมคิดว่าน่าจะร่วงแน่ๆนะครับ ลองจิ้มดูนะ เรียบร้อยครับผม 270,000นะ คือตัวละครที่ไม่ใช่แท้งผมคิดว่าน่าจะโดนตัวละครโนเอลจิ้มตายหมดแน่ๆนะครับ เพราะว่าขนาดแท้งเนี่ย4 buff ของโนเอลนะครับ ยังไงก็ยืนไม่ไหวนะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาลองจิ้มใส่โกดดูนะครับ มี buff ในการลด damage 54%โดน skill 1ของเราไปหน่อยเป็นไง จิ้มไปครับผมหายนะครับผม หอกเดียวหายหมดนะ แล้วก็เหลือชาลอตเป็นตัวสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่ามี1 buff นะครับผม แล้วก็ ulti จิ้มไปมาดูว่าจะเป็นไงนะ เดี๋ยวผมขอเปิดแบบ full animation แล้วกัน ยังไม่ได้เห็นแบบ full animation เลย จิ้มชาลอตไปครับ ต่อให้โล่หนักขนาดไหน แต่ว่าโดนโจมตีลบโล่ก็ไร้ความหมาย พุ่งไปแล้ว แล้วก็ปล่อยมังกร โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรอลังการเลยครับ เรียบร้อยนะ โอเค confirm ได้เลยนะครับผมว่าตัวละครโนเอลแม่งโคตรโกงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันสักหน่อยแล้วกัน ทำไปได้ 785,000นะ คือถ้ายื้อเกมไปมากกว่านี้เนี่ย ผมคิดว่าตัวละครโนเอลน่าจะแรงกว่านี้แน่ๆ เราก็สรุปกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็สรุปได้ว่าตัวละครโนเอลเนี่ยต่อให้มัดเอาตัวละครที่มีในเกมตอนนี้ทุกตัวเนี่ยมาสู้กับโนเอลก็ไม่มีตัวไหนสามารถเอาตัวละครโนเอลลงได้อย่างแน่นอนนะ ด้วยความที่เป็นธาตุแสงตัวเดียวในเกมตอนนี้ แล้วก็เป็นธาตุที่ชนะทางทุกธาตุที่มีในเกมตอนนี้ เพราะตอนนี้ในเกมยังไม่มีธาตุมืดนั่นเองนะครับ ก็น่าจะโดดเด่นไปจนกว่าจะมีธาตุมืดเข้ามาในเกมแน่ๆสำหรับโนเอลร่างนี้ แล้วก็เป็นโนเอลร่างที่ไม่ว่าจะเป็นอัสตาเจมิโลนานะครับผมปั้นถึกขนาดไหน ถ้าโนเอลมีครบ4 stack เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็แทงหายแน่นอน คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ